กับผมพระมหาธานินทร์ สุเมโธรักษาภักดีนะรักษาการเจ้าอาวาสวัดมงคลนิมิตรบ้านหนองค้องตำบลขอนยุงอำเภอกุดจับจังจังหวัดอุดรธานี วันนี้มา present งานนะของอาจารย์ เอกชัยด็อกเตอร์ นะในหัวข้อของการถ่ายวิดีโอลง YouTube ผมจะเสนอนำหัวข้อของการเรียนการสอนนะในโครงการครูพระครูสอนศีลธรรมในโรงเรียน นะเพื่อเป็นการ เผยแผ่พระพุทธศาสนานะในอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่งในในภาคปัจจุบัน นะครูสอนศีลธรรมได้มีการสอบอบรมนะในทั่วประเทศเพื่อเข้ามาเป็นครูสอนให้กับโรงเรียนถึงแม้วิชา ทางพระพุทธศาสนาจะไม่ จะไม่ได้เกี่ยวนะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันแต่ว่าก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ ในหัวข้อต่างๆเหมือน อันดับแรกเลยธรรมมีสองอย่างนะธรรมที่เป็น มีอุปการะมากเขาเรียกว่าสติกับสัมปชัญญะสติก็คือ ความ ความอะไรนักเรียนรู้ไหมสติคืออะไร คืออะไร
ตอบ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 
ใครตอบได้บ้างสติคืออะไร สติคือ อ่าสติคือความ ระลึกได้นะระลึกได้ว่าเราทำอะไรอยู่นะแล้วสัมปชัญญะสัมปชัญญะคืออะไร ความ ความรู้สึกนะความรู้สึกตัวรู้สึกตัวอยู่ในขณะนั้นเพราะสิ่งเหล่านี้ในตัวสติกับสัมปชัญญะเมื่อรวมกันแล้วนะมันจะเป็น เอ่อมันจะเป็นเหตุให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต นี่แหละหัวข้อที่ว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นธรรมมีอุปการะมากถ้าบุคคลใดหรือถ้านักเรียนคนใดเนี่ยมีสติเหมือนพระอาจารย์สั่งว่าอ้าวเขียนกลอนบทนี้มาด้วยลายมือ อ่าคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดถ้าคนมีสติ ตัวหนังสือจะเป็นยังไงสวยไหม เออ สตินี่ก็คือว่ารู้ว่าจะต้องเขียนชื่อตัวเองนะตัวบรรจงเต็มบรรทัดสัมปชัญญะคือลักษณะของอะไรของการที่กำลัง กำลังทำอะไรอยู่กำลังเขียนอยู่อ่าสองอย่างนี้มาประกอบกันปุ๊บก็จะทำให้ชื่อของเราเมื่อเขียนแล้วก็จะดูสวยขึ้น นะสวยขึ้นตัวหนังสือก็จะสะอาดแล้วก็จะทำให้เป็นยังไงเขียนผิดไหม เออไม่ผิดถ้าเรามีสติแล้วเนี่ยมันจะเขียนให้ถ้าเรามีสติแล้วก็สัมปชัญญะว่าเรากำลังเขียนอยู่จิตจดจ่ออยู่ที่ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวหนังสือเราเนี่ยสวยงามยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าทำสองอย่างหรือทำมีอุปกอุปการะมากเนี่ยเขาเรียกว่าสติกับสัมปชัญญะเพราะ